และตอนนี้นะครับผมมายืนยิ้มบนดินแดนแห่งความสุขที่แผ่นดินของเมืองมันดาเลย์ประเทศพม่าครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือสะพานไม้อูเบงซึ่งท่านอูเบงนั้นเป็นผู้ที่ริเริ่มในการสร้างสะพานไม้นี้ขึ้นมานะครับจึงตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติกับท่านอูเบงว่าอูเบงนั่นเองนะครับสำหรับสะพานแห่งนี้นั้นนะครับมีไม้สักถึง หนึ่งพัน กับอีก สิบแปด ต้นนะครับซึ่งถือว่ามากเลยทีเดียวแล้วก็บางส่วนนั้นก็ยังได้มาจากพระราชวังในเมืองมันดาเลย์ด้วยครับ สำหรับสะพานไม้แห่งนี้มีความยาวประมาณสามกิโลเมตรแล้วก็มีศาลาที่พักอยู่ประมาณสองจุดด้วยกันนะครับซึ่งคุณผู้ชมที่มาเยือนเมืองมันดาเลแห่งนี้นะครับต้องอย่าพลาดนะครับสำหรับการมาเดินจูงมือชมความงดงามของสะพานไม้อูเบงแล้วก็สัมผัสกับความงดงามของธรรมชาติณริมฝั่งของแม่น้ำอินเตาแห่งนี้ครับ ที่เห็นความงดงามอลังการแบบนี้นะครับเรากำลังยืนอยู่กันที่พระราชวังมันดาเลที่ซึ่งพระมหากษัตริย์มินดงพระมหากษัตริย์องค์ก่อนองค์สุดท้ายของราชวงศ์กษัตริย์แห่งพม่านั้นเป็นผู้สร้างขึ้นณแผ่นดินเมืองมันดาเลแห่งนี้เดี๋ยวเราเข้าไปชมความงดงามด้านในกันนะครับ